แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่คือใครยังไงมือเขามีหน้ากาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรชรเชิญยิ้มหรือชอนนี่ค่ะ
อือหือ
เป็นดาวตลกที่สวยและเซ็กซี่มาก
นั่นไงเมื่อกี้แอบเห็นเจอศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยเจอพี่อ้อยริต้า เป็นไง
อ๋อ คือตอนแรกอะนะ เรานั่งอยู่งนถ่ายรูป พี่เขาเรียกเลย พี่ลิต้า อาจารย์ลิต้าเขาเรียก
อืมอืมอืม
พอเรียกมาปุ๊บ ทักปั๊บ สะดุดปุ๊บ
อือหือ
เอ๊ะ เขารู้ได้ยังไงวะ ยังไม่ได้บอกวันเดือนปีเกิดเลย
อืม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 
รู้ได้ยังไง รู้แบบว่าเราอะ
อืม
มีคนเข้ามาดูแลหัวใจ
คุณมีแฟนเหรอ
อย่าใช้คำว่าแฟนค่ะ <laughs> อย่าใช้คำว่าแฟน คือแบบว่าเหมือนเป็นคอยให้กำลังใจเราอะไรประมาณนั้นนะเนาะเหมือนใช่
อ่านะความรักความรัก
แล้วทักเรามาก่อนเลย
อืมอืม
เราก็เอ๊ะ อุ๊ย แล้วทักเรื่องนี้ด้วยเนาะ เราก็ชอบอะสิ
นะความรักนะพี่นะ
เราก็บอกว่า เขา support เราดี
คุณเจอสายเปย์
ไม่ใช่สายเปย์ค่ะ เขาดูแล
อ๋อดูแล
support ตรงหัวใจและก็จิตใจเรา
เนี่ยแหละสำคัญสำคัญกับเปย์นะเปย์นั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
แล้วก
อืม็
แบบว่าทักว่ามี
อืม
ไอ้คนที่ไม่ใช่อ่ะ มันจะไปมันเอง ไม่ต้องไล่
จริงไหม
จริง
จริง
มันก็ไปของมันจริงๆ
เออ
ไปแล้ว
แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคุณพี่
และเรื่องอื่นๆก็มี เราเป็นคนที่หนึ่ง เราเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ดื้อ
อืม
แล้วก็จริงๆครับ แต่พอเรามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วอะเราปรับเปลี่ยน
อืม
ให้มันเย็นลง ปรับเปลี่ยนแล้วก็คืออยู่กับ
อืม
ตรงนี้ได้ แต่เป๊ะอะ ไม่รู้นะ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคล
ใช
แต่ชอน่นะมั่นใจว่า ทักชอนมาอย่างนี้ คือต้องสะดุดแล้วก็หยุด แล้วนั่งคุยยาวจ้า
ให้นิยามนางหน่อย
คือเอาง่ายๆเลยนะ ความรู้สึกของเราแล้วทักเรามาแล้วพูดถึง เราเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยอะไรด้วย คือเราไม่ได้รู้ ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อืม
พอเจอกันยกมือไหว้กันทักทายกัน เรียกเลยแบบถูก เอาง่ายๆอ่ะ
อืม
99อ่ะ
ให้99ลด
ถูกต้องค่ะ
อีก1%นี่คือรอดู
ถูกค่ะ เราให้เต็มไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมอย่ามาบูลลี่มาดราม่ากัน
เออ
อย่าจะว่าโอ๊ยมาอวยกัน ไม่ใช่อวยกันค่ะเพราะ
อืม
คุณไม่มาสัมผัสคุณก็ไม่รู้ แต่ฉันสัมผัสแล้ว
อืม
ขนาดแบบแค่ผิวเผินยังเป๊ะอะ
เลิศก็ขอบคุณคุณพี่มากแล้วก็ขอบคุณแทน ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย by RitaStarConnect ด้วยนะครับพี่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเมาส์มอยเนาะ
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอให้พี่โชคดีค่ะ
อาจารย์ริต้ามากเลยนะคะ ไล่อายุไปแล้วแก่กว่าเราปีหนึ่ง แต่เราต้องเรียกเขาอาจารย์และเรียกเขาพศ
โอ้
พศคือพี่สาวค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ